อะไรอ่ะ
ครับเรามาดู Chefkeng โยนโบว์ลิ่งกันในวันนี้ สวัสดีครับคุณเก่ง โอ้โห ไอ้เหี้ยเราเป็นเก่งเลยเอาโทษครับโทษครับ ลงรางไปเรียบร้อย
ว่าอายว่ะ
อันนี้เมื่อกี้อ๋อเมื่อกี้เป็นการหยอกเล่นใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับผม
เฮ้ยได้ยังไม่หนึ่งอ่ะ โกงอ่ะ
เออได้หนึ่งได้ไงวะ
เออล้างทองเลย
ไอ้สัตว์โคตรขี้โกงเลย
ไอ้คิวอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ใครวะเนี่ย
ทำได้ไงวะ
วะเนี่ย